สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็รู้สึกขำตัวเองเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าทำคลิปมา มากมายพอสมควรนะครับ ผมรู้แล้วนะครับว่า คนไทยเราส่วนใหญ่เลยนะครับ จะไม่ฟังคลิปโดยละเอียด และสิ่งที่ผมพูดนะครับ อย่างที่ผมพูดจริงๆคือจะมีคนเข้าใจผมเนี่ยประมาณสัก 10% ได้ที่ฟังคลิปผมที่เหลือก็จะเป็นฝักเป็นฝ่ายอยู่ นะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับผม ทำปกคลิปนะครับบอกว่าแฟนบอล ไม่พอใจโค้ชนะครับแล้วก็ อนาคตของเจ้าเช็คจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับที่มาที่ไปก็คือต้องขอบพระคุณนะครับคุณชัยมงคลที่ เอาลิงก์นะครับสำหรับช่อง YouTube ช่องอื่นนะมาให้ผมดูเกี่ยวข้องกับ กรณีของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับได้ลงสนามถูกเปลี่ยนตัวลงนะครับในครึ่งหลังแล้วก็นัดก่อนก็ไม่ได้ลง ที่จริงแล้วไอ้ข่าวนี้ผมเห็นมานานแล้วครับเห็นมา สักช่วงหนึ่งแล้วแหละก่อนที่ผมจะมาเจอลิงก์คุณชัยมงคล แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ นะครับก็คือผมไม่ได้เรียกยอดวิวอยู่แล้วแหละเพราะว่าประเด็นนี้ผมไม่รู้จะพูดทำไม เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่ทีนี้ ไหนๆนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านที่แนะนำมาผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปนี้แล้วก็โจหัวว่าแฟนบอลไม่พอใจโค้ชนะครับแล้วก็อนาคต ของเจ้าเช็คเป็นไงบ้าง แล้วก็ทีนี้ความจำเป็นในการจะต้องมีรูปอิชิด้วยเพราะว่า มีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์ถามผมว่า ด้วยความกังวลใจอยากจะถามคุณประคินว่าไทยเราจะสามารถเอาชนะเติร์กเมนิสถานได้หรือไม่ ผมก็ต้องแปะรูปโค้ชอิชิลงไปนะครับแล้วก็ บอกว่าช้างศึกจะชนะ นะครับเติร์กเมนิสถานหรือไม่ ถ้าคนไม่พิจารณานะครับหรือถ้าคนไม่เคยฟังคลิปผมเลยเนี่ย มาอ่านปุ๊บเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนผมจั่วหัวแฟนบอลไม่พอใจโค้ชจะเป็นโค้ชอิชิ แล้วก็ช้างศึกจะชนะเติร์กเมนิสถานหรือไม่ นะครับ มันเป็นเรื่องตลกมาก เพราะว่าผมมันมีแฟน มีเพื่อนจริงๆที่มาถามผมก็จะตอบในคลิปนี้ไง นะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในลักษณะที่ บอกว่าโค้ชอิชิกำลังสร้างทีมนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วนะผมไม่อยากตอบเลยเพราะว่าตอบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จริงแล้วผมให้ความละเอียดอ่อนในคลิปผมมาเยอะแล้ว นะครับยกตัวอย่างเช่นว่า มันไม่สามารถจะสร้างนักคืออย่างนี้ผมพูดข้อเท็จจริงให้ฟังนะครับ ผมจะทวนให้อีกนิดนึงแล้วกัน ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนื้อหาสาระนะ ผมพูดถึงเฉพาะนักเตะอายุน้อยนะอย่างเอราวันกาดิเย่อย่าง นักเตะที่มีเกรด ในระดับยุโรปหรือเอเชีย ที่จะเป็นนะครับตัวแทนของทีมชาติไทย ในการที่จะทำศึกเพื่อกลุยทางไปข้างหน้า หลักการนี้ทราบกันดี และถ้าคุณฟังเทปฟังคลิปผมมาพันคลิปตลอดทั้งปีปีที่แล้ว จะเห็นได้ว่าผมชื่นชมอิชินะครับ ยืนหยัดมาตลอด และทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น นะครับ ใน passion ในการดื่มยาคูนะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ จุดนี้คือความมุ่งมั่นที่ถูกต้องเราต้องแยกออกนะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศฟุตบอลไทยจะเป็นส่วนนะบางคนก็เชียร์โค้ชซิโก้ บางคนก็โจมตีอิชิ บางคนก็รักอิชิจนไม่ฟังอะไรเลยอะ จนจะพูดอะไรกันไม่ได้ คือพื้นที่เหตุผลเราไม่มีแล้วไงครับ มันมีแต่พื้นที่ที่ถือหางกันสุด สุดลิ่มทิ่มประตู โดยที่ไม่ฟังตรรกะเหตุผลอะไรที่มันจะเพิ่มเติมในบรรยากาศ ตอนนี้มันเป็นบรรยากาศปิดนะครับ สิ่งที่ช่องภคินชาแนลอย่างผมจะต้องทำตอนนี้คือบรรยากาศมันปิด ทำยังไงมันจะมีช่องอากาศออกมา เพื่อจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างบ้าง นะ อย่างผมพูดเลยครับ ถ้าท่านฟังคลิปผมมาตลอด บทสรุปจะเป็นอย่างนี้นะ Japan Way คืออิชิเนี่ยเขาสามารถทำทีมไปสู่ระดับเอเชียได้ ไม่มีใครจะมาแทนอิชิได้ในทีมชาติ แต่ นะครับ เราเคยประท้วงการเมืองมาเยอะ มันถึงเป็นลักษณะที่ต้องเป็นฝ่ายละอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ อิชิไม่อยู่ก็ต้องไปอิชิไม่ไปก็ต้องอยู่ และร่วมงานกันไม่ได้ คือแบบนี้ผมพูดในที่แล้ว ว่าผมกราบเลยครับว่าคนไทยเราเลิกทะเลาะกันเถอะนะครับ เราเลิกทะเลาะกันเถอะเราฟังเหตุฟังผลแล้วอะไรมันถูกเราก็เลือกเอาถูก อะไรผิดเราก็เลือกเอาผิด นะครับ จะมีช่องไหนล่ะครับ จนผมโดนเขาว่านะว่าช่องผมอะอวยอิชิ อวยมาดามแป้งอวยทีมชาติไทย มาตลอดทั้งปีทั้งที่ผมพูดเหตุผลมาตลอด และณวันนี้มันมีอะไรผิดพลาดเหรอครับ น่าเป็นห่วงนะ ที่เราใช้ทีมลักษณะนี้น้องชายคนหนึ่งมาคอมเมนต์นะ บอกว่าอิชิ ทำไมล่ะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเขายังมาอุ่นเครื่องกับเราเราแพ้เราเขายังสามารถไปโอลิมปิกได้ในอันดับที่ดี แพ้มันไม่เห็นเป็นไร แต่น้องรู้ไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังจะแข่งเนี่ย แพ้มันคือหายนะนะครับ นี่คือทัวร์นาเมนต์ในระดับ major นะครับ ของฟีฟ่านะ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับ แพ้หนึ่งนัดตกรอบไปแล้ว 50%นะ จะได้พิสูจน์กันอีกแค่ในปีหน้าในเดือนมีนาคมที่นัดที่เติร์กจะมาเยือนเราเท่านั้นครับ แต่ถ้าเราไปพลาดอีกนิดนึงก็คือตกรอบ 100%เขาจะที่หนึ่งในสายนะครับ แมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์อุ่นเครื่องครับน้องครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ นี่คือเหตุผลและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ น้องนะครับมาอธิบายเกี่ยวกันให้น้องกลับไปฟังคลิปที่พี่พูดเรื่องการหว่านข้าวนะอิชิหว่านข้าวไงคือพี่รู้หมดอะว่าอิชิกำลังทำอะไรตอนเนี้ยเข้าใจสไตล์อะพูดง่ายๆเข้าใจสไตล์เข้าใจโค้ชอิชิและสงสารโค้ชอิชิด้วยครับตอนนี้ไม่ใช่ไม่สงสาร แต่มันอันตรายไหมล่ะ อันตรายไหมล่ะที่มันอยู่ในสภาวะแบบนี้ และเราจะทำยังไง นะครับพี่ก็ต้องพูดหนุนในลักษณะที่ต้องเอาจูดเบลมาเอาเอราวันมาบางคนก็บอกว่าทางช่องภคินเนี่ย นะครับไม่รู้เรื่องหรือเปล่าว่าจูดเบลเขาอยากจะติดทีมคือผมรู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ คือฟังผมดีหรือยังอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้ที่คอมเมนต์เนี่ยผมไม่ซีเรียสนะ แต่ผมซีเรียสทัศนคติของเพื่อนๆนะที่มาฟังผมว่าเอ๊ะทำไมคิดแบบนั้นนะ นี่เขาไม่ฟังเราพูดเลยเหรอตั้งแต่เราพูดมาเป็นร้อยคลิปเนี่ย นะ แล้วเราก็ประเมินเราแค่นี้เหรอที่มาฟังเราแล้วก็มาคอมเมนต์ว่า เราจะไปโกรธอิชิหรือเราจะไปต่อต้านอิชิหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับ เราควรจะมีพื้นที่ในการแสดงทัศนคติได้ เอาเถอะครับ ถึงเวลาเป็นเวลาตายขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าช่องภคินชาแนลนี่แหละ ที่สนับสนุนและเข้าใจอิชิมากๆเลย ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ คนอื่นเนี่ยเขาจะมีแต่เหยียบจะย่ำอ่ะ จะมีแต่ผมแหละที่จะยืนหยัด นะครับ ผมจะปกป้องอิชิเอง เพราะผมเข้าใจเซนเซอิชิ นะ แกเป็นคนดี อันนี้ผมเข้าใจ แต่ตอนนี้มันอันตรายและผมก็รู้ด้วยว่าแกใช้ระบบแท็กติกในลักษณะสมัยใหม่ ในการใช้ตัวผู้เล่นในการเล่น นะครับแต่อย่างไรเสีย นะครับด้วยความห่วงใยผมก็ต้องบอกว่าระบบการเล่นร่วมเป็นทีมแล้วแกนหลักเนี่ย ระดับฟุตบอลมันมีจริง ตอนนี้เรากำลังเชื่อมั่นนะครับ ในคำว่า นักเตะไทยภายในของเราเนี่ย คือนักเตะที่เป็นนักเตะที่สามารถมีคุณภาพทัดเทียมกันได้ทั้งประเทศที่จริงมันไม่ใช่เลยครับ มันไม่ใช่เลยและเราก็ นะครับ เอาสิ่งที่เราเข้าใจและเชื่อเนี่ย มาเป็นมาตรฐานของฟุตบอลภายในประเทศเรา สิ่งที่อิชิทำนี่ถูกต้องท่านต้องแยกประเด็นนะ พัฒนาเยาวชนพัฒนาภายในถูกต้องครับแต่มันต้องไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ ผมอยากให้มีคนแบบอิชิเยอะๆเลยที่จะพัฒนาเยาวชนหรือนักเตะภายในของเรา แต่มันมีข้อหนึ่งนะที่มันเป็นบทสรุปซึ่งถ้าเป็นทฤษฎีคงสรุปได้แล้วแหละ ว่าถ้านักเตะไทยถ้าไม่ไปค้าแข่งต่างประเทศหรือไปซับบรรยากาศ แบบนะครับถึงเลือดถึงเนื้อในต่างประเทศนะ จะไม่มีทางเป็นนักเตะขึ้นมาระดับเอเชียได้เลย เพราะพื้นที่ของเรายังไม่มี academy ดีๆ หรือมีพื้นที่ดีๆ ที่จะฝึกฝนนะครับ นักเตะไทยเราให้สามารถเก่งไประดับเอเชียได้ยังไม่มีครับ ยังไม่มีจริงๆ อันนี้ผมยืนยันเลย ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อผม คุณดูไปเรื่อยแล้วกัน แต่การที่คุณดูไปเรื่อยโดยที่คุณพิจารณาไม่ลึกเนี่ย มันเป็นการเสียเวลาของทีมไทยแล้วเราจะวนในอ่างอีก50 ปี100 ปี เป็นไปไม่ได้ครับ แบงค์คือ wonderkid แบงค์คือ wonderkid นะครับ โกอุ้มคือ wonderkid เมื่อก่อนนะ แต่อยู่ในเมืองไทยตอนยังไม่ไปเจลีกตอนยังไม่ไปเบลเยียม ฝีเท้าก็อยู่ในระดับอาเซียน แต่สิ่งที่ทำให้โกอุ้มแบงค์แล้วก็พี่เจเนี่ยขึ้นสู่ระดับเอเชียได้ ก็เพราะไปค้าแข้งที่ลีกต่างประเทศครับ อันนี้ผมยืนยัน และแน่นอนครับ ทีมชาติญี่ปุ่นตอนนี้ squad ทีมของเขาอะส่วนใหญ่เลยเป็นนักเตะมาจากยุโรปครับ อันนี้เราต้องยอมรับกันสักทีนะฮะ เรามีความรักประเทศชาติ เรามีความรักคนไทย แต่เราไม่แยกประเด็นนะ เราไม่แยกประเด็น เรายึดมั่นสิ่งเก่าๆผมพยายามเปิดโลกทัศน์ให้ท่านนะครับไอ้คำว่าช้างศึกของปลอมอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ผมก็บอกไว้เลยครับว่าไอ้คำว่าช้างศึกของปลอมเนี่ยคำว่าของปลอมมันก็จริง คุณอ่านแค่ปกผมว่าผมมาสบถหรือมาด่าทีมชาติใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในมิติแบบทะเลาะกันเป็นประจำและเราอยู่ในมิติที่ไม่ค่อยชอบกันอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับ แต่คุณได้ฟังเนื้อในหรือยังว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร ผมพูดถึงเรื่องประวัติฟุตบอลครับ ว่ามันเกิดขึ้นที่อังกฤษเขาเป็นต้นตำรับ เรามันของปลอมของเลียนแบบ ภาษานี้เป็นภาษาวรรณกรรมครับ ถ้าผมไม่พูดคำนี้ออกมาแล้วเราจะยอมรับได้อย่างไรนะครับ ว่าเราจะต้องไปฝึกอยู่ต่างประเทศ เราถึงจะมีฝีเท้าระดับที่เป็นระดับโลกสากลเขาได้ เราจะยอมรับได้อย่างไรว่านักเตะเราที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขามีระดับฝีเท้าที่ดีจริง ภาษานี้เป็นภาษาวรรณกรรม ซึ่งคนที่พูดเนี่ยเขามีวุฒิภาวะ ไม่ใช่ภาษาที่จะมาสบถด่ากันอยู่ข้างถนนนะ ว่าช้างศึกคือของปลอม คุณฟังเนื้อในหรือยัง อ่านปกหนังสือแล้วคุณเคยพลิกอ่านข้างในไหมว่าเขาเขียนอะไร คุณไปฟังได้ครับ ช้างศึกคือของปลอม ฟังให้ละเอียดนะว่าผมพูดอะไรนะครับ แต่ผมเชื่อนะว่ามีเพื่อนหลายคนเข้าใจที่ผมทำตอนนี้ว่าผมกำลังพูดอะไรนะครับ นี่แหละครับเป็นประเด็นปัญหาเลยว่าไอ้ที่เราขัดแย้งกันในประเทศตอนนี้เพราะเราไม่ได้เอาความจริงสูงสุดมาคุยกัน เชื่อเถอะครับ ถ้าสิ่งที่ผมพูดในคลิปช่องภคินชาแนลเนี่ยมีคนพูดแล้ว หรือมันไม่ลึกซึ้งเพียงพอ ผมไม่เสียเวลาพูดหรอก ผมจะไม่เสียเวลาชีวิตผมในการมานั่งพูดอะไรที่มันตื้นๆดัดดาดดื่นๆหรือว่ามาพูดทำให้คุณมาเสียเวลาฟังผมอะ แต่ทุกคลิปคุณจะได้อะไรเสมอจากที่ผมพูดนะครับ เพราะผมต้องการแบ่งปันด้วยความรักนะครับ ในครอบครัวฟุตบอลเราจริง ว่าเราต้องยกระดับวิธีคิดของเราขึ้นมานะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะตัดสินอะไรเนี่ยนะครับ เราต้องฟังให้ดีก่อนว่าผมพูดอะไร ผมถึงย้ำตลอดนะครับว่าก่อนจะคอมเมนต์หรือคิดอะไรเนี่ย ฟังผมพูดให้ละเอียดก่อน ถ้าฟังยังไม่รู้เรื่องไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นอะไรเลย เพราะว่าผมก็บอกน้องชายไปแล้วนะครับ ว่าโอ้ถ้าเกิดพี่มาตอบน้องแบบนี้นะ คือคำถามน้องคือคำพูดน้องมันเป็นลักษณะเหมือนพี่ไม่เข้าใจว่าโค้ชอิชิกำลังพัฒนา แต่อยากจะบอกว่าการพัฒนานักเตะภายในประเทศเรามันพัฒนาไม่ได้ครับ โค้ชทีมชาติเขามีหน้าที่เพียงให้แท็กติกนะ และให้ passion เท่านั้น แต่การจับบอลกระดอนหรือไม่ speed บอลร่างกายแข็งแรงมันเป็นเรื่องของนักเตะ มันเป็นเรื่องของการต้องไปพัฒนาข้างล่างอ่ะ เอาขึ้นเวทียังไม่ได้อ่ะ ถึงขึ้นมาเวทีนะ ผมยกตัวอย่างผมคล้ายๆว่าน้องฟองงี้ฮะ หรือนักเตะใครก็ตามแต่ที่ยังไม่ได้ไปค้าแข่งอยู่ยุโรปนะครับ หรือในประเทศต้นตำรับ ผมต้องใช้คำว่าเรายังของปลอมอยู่ไง เพราะว่าถิ่นกำเนิดฟุตบอลมันไม่ได้อยู่บ้านเรานะครับ มันไม่ได้อยู่บ้านเรา แต่แน่นอนครับ คืออาจจะมีหลายๆคนคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยเราต้องทำให้ได้ แล้วมิติที่มันเป็นมิติที่มันลึกซึ้งกว่านั้นล่ะนะครับ คุณมีข้อแย้งแล้วคุณแย้งเพื่ออะไร ในเมื่อสิ่งที่เราแย้งกันเนี่ยมันวนอยู่ในอ่างมา60 ปี50 ปีทำไมเราไม่เปลี่ยนทัศนคติลองคิดในมุมอื่นบ้างนะครับ และเชื่อใจกันบ้างครับว่าเรารักฟุตบอลไทยด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงนะเนี่ยกับคนไทยเราเนี่ย เพราะฉะนั้นครับมิติของเรามันจึงหันมาสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลาขัดแย้งกันตลอดเวลา มองกันด้วยความหวาดระแวงว่าเราจะใช้อารมณ์ ถ้าคนทำคลิปเป็นพันคลิปอย่างผมนะ ถ้าเกิดใช้อารมณ์จริงอะที่จริงแล้วมันเป็นเพียงโวหารนะครับในการพูดเท่านั้นนะคนใช้อารมณ์จะไม่มีมิติความคิดที่ลุ่มลึกครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ แต่ถ้าผมอาจจะพูดในลักษณะที่ลีลาการพูดอาจจะแข็งหน่อยหรืออาจจะพูดตรงหน่อย แต่แน่นอนครับ ถ้ามันลุ่มลึกก็แสดงว่าไม่ได้ใช้อารมณ์ครับ ใช้มิติทางความคิดเหมือนคนเขียนวรรณกรรม ประเภทกวีนิพนธ์หรือคนเขียนวรรณกรรมประเภทสัจจนิยม เขาจะใช้ค่อนข้างที่จะเป็นคำพูดที่จิ้มตรงลงไปชัดเจน มีการเน้นฝีแปรงนะถ้าเป็นจิตรกรน่ะเขาก็จะมีการเน้นฝีแปรง ถ้าท่านคิดแบบนี้ก็แสดงว่าอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีท่านเป็นอันธพาลสิครับ อันธพาลสิครับ คนอะไรก็ไม่รู้เอาแปรงมาจุ่มลงสีแล้วปาดมันขว้างไม้ขว้างไม้กวาดใส่เฟรมผ้าใบอะ แล้วภาพของท่านมีความลุ่มลึกไหมฮะ ถ้ามีความลุ่มลึกอ่ะท่านต้องพิจารณานะ ถ้าคนใดก็ตามแต่เดินผ่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีกำลังตวัดพู่กันอยู่แล้วบอกว่า บุคคลคนนี้ใช้อารมณ์อยู่ตอนเนี้ย โดยที่ไม่รู้ว่าเขากำลังทำงานศิลปะหรือเขาทำอะไรที่ใช้ความคิด ก็แสดงว่าบุคคลคนนั้นไม่พิจารณาเลยมองคนเฉพาะภายนอก ไม่พิจารณาสิ่งต่อหน้าต่อตาตัวเองว่า เขาพยายามสื่อสารอะไรให้เราทราบ ตรงจุดนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าเรารักกันนะครับคนไทยเราด้วยกันแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นใหม่ๆบ้าง ผมเปิดแง่มุมที่ไม่มีใครเคยพูดเลยนะ ผมรับรอง ช่องผมเปิดแง่มุมที่ไม่มีใครเคยพูด นะผมแยกแยะแล้วระหว่างเอริกโทเฮียวิธีคิดของเอริกโทเฮียนะในการดึงนักเตะต่างประเทศเข้ามา เชื่อเถอะครับ ท่านไม่เชื่อก็ได้ แต่ท่านพิสูจน์ท่านต้องพิสูจน์ไปอีก100 ปีและบอลไทยเราจะเป็นแบบนี้ไปอีก100 ปี นักเตะของไทยเราเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่ง ที่ผมพูดตรงๆเพราะจะให้รู้ว่า เราไม่สามารถจะยกระดับขึ้นสู่ระดับเอเชียได้ถ้าเราไม่ไปเอาวิชาความรู้มาจากลีกนอกประเทศเรา แต่ไม่ใช่ว่าลีกนอกในประเทศเราไม่ดีลีกในประเทศเราก็ดี แต่เราจะจินตนาการว่าเราดีเท่าระดับเอเชียมันไม่ได้ครับ เพราะนั่นมันคือข้อมูลข้อเท็จจริงเราต้องพูดความจริงกันในวันนี้ และที่ผมพูดก็หมายความว่าเราต้องพัฒนาขึ้นมาครับ แต่ทีมชาติไทยเรารอไม่ได้เพราะเราไม่สามารถ drop ทีมชาติเราออกจากฟีฟ่า ยกเลิกการแข่งขันในระดับทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าได้ทุกทัวร์นาเมนต์เพื่อจะพัฒนาภายในเราอีกสัก10 ปี เมื่อเราพัฒนาไปแล้วประเทศอื่นเขาไปไกลแล้ว และวันนั้นเราจะหมดหนทางในการตามหลังเขาเลย แต่วิธีการเดียวเท่านั้นที่จะตามหลังเขาทันเนี่ย ก็คือเราไม่ได้ใช้ทางลัดนะ เรามีทรัพยากรอยู่แต่เราไม่คัดสรรมีคนมาถามผมว่า คุณลองเรียงมาดูซิว่านักเตะคนไหนเก่ง <laughs> เอา11ตัวผู้เล่นนะมีกระแดกกระแหนมาแบบนี้ด้วยนะ นี่คือสังคมไทยครับ นี่คือสังคมไทย นะ ถ้าไม่มีคนพูดแบบผมแล้ว เราคงวนกันอยู่อีก50-60 ปีไม่ใช่ว่าผมเก่งนะไม่ใช่ผมดี แต่หมายความว่านะ ที่จริงแล้วนะถ้าจะผมเรียงจริงๆผมเรียงได้นะ ให้ผมเรียงผมเรียงได้แล้วผมเชื่อมั่นว่าทีมของผมเนี่ยเป็นทีมระดับโปรจริง แต่ถ้าผมมาเรียงแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นการก่อประเด็นทะเลาะเบาะแว้ง มันเป็นการต่อความยาวสาวความยืด แต่ถ้าบัณฑิตที่เข้าใจอะไรง่ายๆนะเป็นคนที่คุยกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆเขาจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดและเขาจะไม่ถามประเด็นนี้เลยเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นโต้แย้ง เป็นประเด็นโต้แย้งโดยมีความคิดว่า สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ดีที่สุดแล้ว ทั้งๆที่ว่าบทพิสูจน์ก็คือเรานั่งทับ ความล้มเหลวมากว่า50 ปี นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นประเด็นโต้แย้งผมจะไม่มีประเด็นโต้แย้งด้วยนะครับ ผมจะมีประเด็นโต้แย้งด้วย แต่ที่ผมมาพูดเรื่องคอมเมนต์เพราะว่าคอมเมนต์เหล่านี้ก็จะมีเพื่อนๆที่กำลังมาศึกษามาฟังผมอ่าน พออ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นการตีรวนตีน้ำวนตีน้ำให้คุณ การพิจารณามันก็จะลดลง มันยากเหลือเกิน แต่ต่อไปนี้เนี่ยคลิปนี้ผมก็พูดแค่นี้แหละครับว่า ต่อไปนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะเพราะว่าผมไม่มีอะไรเป็นอกุศล ถ้าในใจเราเป็นใจบริสุทธิ์แล้วเนี่ย แน่นอนครับ ผมจะพูดในสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่พูดกัน และเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่ผมควรจะพูด ด้วยจิตใจที่มีแต่ความบริสุทธิ์ใจและมีความรักต่อเพื่อนๆทุกคน แต่ส่วนที่ใครจะมาสงสัยผมเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ ถ้าผมพูดไปจี้ใจดำคำว่าจี้ใจดำหมายความว่าผมพูดในสิ่งที่มันถูกนะครับ ในสิ่งที่พยายามที่จะทำให้มันเบลอแต่ผมพยายามเจาะไปตรงปัญหาของมันนะผมจะไม่ตอบนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปมันสมบูรณ์แล้ว และผมพูดไม่ได้พูดเพื่อจะไปให้ร้ายใคร ด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยเรื่องจริงเลยนะครับ สาบานเลย ผมพูดเพื่อให้ฟุตบอลไทยเราเนี่ยมีทัศนคติที่สามารถหลุดพ้นจากเงามืดของความล้มเหลวนี้ไปให้ได้ เพื่อจะให้เป็น passion ขนาดใหญ่ ที่ทำให้ทีมชาติเราไปตรงจุดไปตรงเป้า และสิ่งที่ผมพูดนะครับ ว่าอิชิทำแบบนี้เนี่ยควรจะอยู่ในโหมดการพัฒนา ไม่ใช่ผมไปไล่อิชินะ ผมยังยืนยันเสมอว่าให้อิชิมาทำหน้าที่เฉพาะการโค้ชในทีมและให้ passion นักเตะทีมชาติชุดใหญ่นะครับ เพราะอิชิมีทักษะความสามารถในการพาทีมชาติไทยไปสู่ระดับเอเชียได้ คนอื่นยังทำไม่ได้เหมือนอิชิครับ ผมยืนยัน แต่วิธีการของอิชิตอนนี้เนี่ย ผมเป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ major มันอันตรายกับฟุตบอลทีมชาติไทยเราอย่างมาก ถ้าเราตกรอบเราต้องรออีก 2 ปีนะครับ และมันจะกระทบต่อฟอร์มและฝีเท้าของนักเตะที่ไม่มีทัวร์นาเมนต์เล่น จนถึงฝึกคัดเลือกฟุตบอลโลก ท่านลองจินตนาการดู ถ้าชิงแชมป์เอเชียเราไม่ได้เข้านะ ไปคัดเลือกฟุตบอลโลกเราจะเข้าไปในโถไหนอ่ะจริงนะ ถ้าเราไม่ได้ไปรอบสุดท้ายชิงแชมป์ชาติเอเชีย เราตกโถไหนและนักฟุตบอลเราไม่ได้มาร่วมทีมกัน มันจะไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่ง มันยิ่งคือความหายนะของการคัดเลือกฟุตบอลโลกสิครับ และเราเสียดาย ranking ฟีฟ่าเราไหมถ้าเราตกรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพซึ่งมันเป็นเรื่องแย่ที่สุด การตกรอบคัดเลือกฟุตบอลระดับทวีป คือความตกต่ำที่สุดของทีมชาติทุกชาติบนโลกใบนี้นะครับ ผมย้ำเลยไม่ใช่แมตช์อุ่นเครื่องนะครับ เตะกระเติกอ่ะ และตอนนี้อิชิพัฒนาแบบไม่สนใจจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอประคองไปและมั่นใจว่าทำได้ แต่เราเป็นห่วงไงครับ และในเวลาเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเตะที่มีฝีเท้าอย่างเอราวัณนักเตะที่มีฝีเท้าคนอื่นในหลายคนนะพาเช่ ทำได้ไม่ได้ผมไม่รู้ผมไม่ได้นั่งอยู่ในสมาคม แต่ถ้ามันควรทำมันก็ต้องทำครับ เราจะปฏิเสธการทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ครับ เมื่อทำแล้วมันจะพุ่งไปข้างหน้า แล้วมันจะทำให้ผลงานเราดีและเรามีเวลาฟอร์มทีม2 ปีที่จะแข่งขันฟุตบอลโลก จะไม่ดีกว่าหรอครับ นักเตะเขาจะมีอายุพอดีพอดีเลยตรงนั้นนะแล้วผมพูดผิดตรงไหนครับตรงนี้ แล้วผมไปว่าอิชิตรงไหน ผมไปขัดแย้งอะไรกับใครล่ะครับ ในเมื่อข้อมูลที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราควรจะพูดกันว่ามันควรจะเป็นแบบนี้นะ อิชิทำนะมันไม่ผิดหรอก บางคนนะเดินเข้ามาเนี่ยมันจะมาด่าผมนะสมมตินะ ว่าคุณ ขึ้นป้ายแบบนี้เนี่ยคุณพอมาฟังผมพูดเข้าใจ อ๋อคุณประคินกำลังพูดบอกว่าอิชิกำลัง หว่านกล้าพืชลง แล้วก็ เก็บเกี่ยวขึ้นมาแล้วคัดพันธุ์แล้วก็หว่านลงให้เกิดนาข้าวคุณเคยได้ยินคนแบบนี้คุณเคยได้ยินคนพูดแบบนี้ครับตั้งแต่คุณดูฟุตบอลไทยมา ก็ไม่ใช่เพราะช่องภคินชาแนลผมเลยครับเป็นคนพูด แล้วผมมีอะไรที่พูดไม่ลึกซึ้งเท่ากับที่คุณคิดกับอิชิ และที่คุณรู้จักอิชิมาเนี่ยคุณฟังคลิปผมมาพันคลิปเนี่ย คุณรู้จักอิชิลึกซึ้งเท่ากับผมไหม ต้องถามแบบนี้ก่อน และทำไมคุณไม่เชื่อใจผมเลยครับ ถูกไหมครับ เรื่องแบบนี้นะ มันเป็นเรื่องที่เรามาเสียเวลาคุยกัน นะครับแต่จำเป็นเลยครับที่ผมต้องทำคลิปนี้สักคลิปหนึ่งนานๆทำทีนะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงเขาเรียกว่ามันเป็นโมหะคติเหลือเกินที่เราไม่ฟังอะไรเลย นะครับเราไม่ฟังอะไรเลยว่าผมกำลังพูดอะไร และเราตัดสินทันทีจนผมต้องเปลี่ยนปกคลิปที่แล้วผมนะผมเขียนว่าแฟนบอลไม่พอใจโค้ช อนาคตของเจ้าเช็ค แล้วก็ข้างล่างผมเขียนว่าช้างศึกจะชนะเติร์กเมนิสถานหรือไม่ มันพอดีมันงามแล้วอะ แต่มันเป็นเรื่องที่ทุเรศทุรังมากที่ผม ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะ เพราะกลัวคนเข้าใจผิด ผมไปเปลี่ยนว่า แฟนบอล ไม่พอใจโค้ชไดกิ อนาคตเจ้าเช็ค และข้างล่างผมก็ต้องมาเพิ่มอีกว่าช้างศึก มีคนถามผมว่าจะชนะเติร์กเมนิสถานหรือไม่มันตลกมากปกของผมอ่ะเพราะผมไม่เปลี่ยนนะเพื่อจะ ทำให้บางคนเข้าใจผมไม่ผิดอ่ะ <laughs> คลิปนี้ผมขอทำคลิปนี้นะครับสักคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุยกันครับ
แบบลองกันมา รอยยิ้มน้ำตา หยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจ ความทุ่มเท ความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.